พี่ครับ ถ้าผมอยากได้พื้นที่ตรงกลาง แล้วเอาเสากลางออกไปพอจะได้ไหมครับ ไม่มีปัญหาครับ เหล็กเกรด 490 ช่วยได้ครับ เลข 490 จะเป็นเลขที่อยู่ท้ายเกรดเหล็ก STKR หรือ STK ไม่ว่าจะเป็นเหล็กท่อแป๊บ หรือเหล็กโครงสร้างทั่วไป แล้วเหล็ก 490 นี้ดีกว่ายังไงบ้าง เลข 490 คือเลขที่บ่งบอกว่าเหล็กนี้ทนแรงดึงสูงสุดได้แค่ไหน จนกว่าตัวเหล็กจะเสียหาย ซึ่งชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ ค่าความต้านแรงดึง มีหน่วยเป็นเมกะปาสคาลหรือนิวตันต่อตารางมิลลิเมตร โดยหากแปลงค่า 490 เป็นหน่วยแรงกิโลกรัม โดยหาร 9.81 แล้ว จะได้เป็น 50 แรงกิโลกรัม ต่อตารางมิลลิเมตร โดยประมาณนะครับ ซึ่งหากเทียบเหล็ก STK 400 กับ STK 490 แล้วจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเหล็ก STK 490 นี้จะทนแรงได้ดีกว่าเหล็ก STK 400 นั่นเอง ดังนั้นเหล็กเกรด 490 นี้สามารถนำไปแทนเหล็กเกรดเดิม ด้วยขนาดที่เล็กกว่าได้ โดยขนาดที่ใช้แทนกันได้นั้นจะลดลงจากเดิมไป 1 หน่วยทำให้เกิดข้อดีที่ตามมาหลายอย่าง พอเหล็กที่ใช้เล็กลง ก็สามารถขนส่งเหล็กต่อเที่ยวได้จำนวนมากขึ้น ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนการขนส่งเหล็กได้ นอกจากนี้พอใช้เหล็กที่เล็กลง จะทำให้โครงสร้างเล็กลง และน้ำหนักเบาลงไปด้วย ดูได้จากตัวอย่างการออกแบบโครงสร้างดังภาพ ถ้าใช้เกรด 400 จะต้องใช้เหล็กหนักรวมกันกว่า 5,400 กิโลกรัม แต่ถ้าใช้เหล็ก 490 จะต้องใช้เหล็กหนักรวมกันเพียง 4,400 กิโลกรัมเท่านั้น และพอน้ำหนักโครงสร้างโดยรวมเบาลง ก็จะส่งผลต่อต้นทุนที่ใช้ในการก่อสร้างที่ถูกลงตามมา ซึ่งจะรวมถึงจำนวนเหล็กที่ใช้ในงานฐานรากที่น้อยลงตามไปด้วยเช่นกัน นอกจากนี้เนื่องด้วยเหล็กเกรด 490 รับน้ำหนักได้เยอะกว่า จึงสามารถออกแบบโครงสร้างให้ไม่มีเสากลางได้ ซึ่งจะรองรับระยะสแปนระหว่างเสาได้มากถึง 30-50 เมตร ทำให้ได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้ด้วยความที่ตัวท่อนั้นเล็กลงจากเดิมทำให้เชื่อมได้เร็วขึ้น รอยเชื่อมก็เล็กลง และจะใช้ลวดเชื่อมน้อยลงตามไปด้วย ซึ่งจะช่วยลดการใช้ทรัพยากรเหล็ก และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในอนาคตได้นั่นเอง ซึ่งเกรดเหล็ก 490 นั้นดูได้ง่ายๆ เพียงดูที่ตัวพ่นข้างท่อที่ได้มาตรฐานจะระบุเกรดเหล็ก 490 อย่างชัดเจนนั่นเองครับ ประหยัดขึ้นทั้งต้นทุน ทั้งเวลา และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแบบนี้ อย่าลืมหันมาใช้เหล็กที่แข็งแรงขึ้นอย่างเหล็กเกรด 490 กันนะครับ